สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นวันจันทร์นะครับที่ 19 ช่วงบ่ายๆนะครับ ก็อยู่ในแอป หมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ จับคู่มาเจอกับท่าน ไฮยีน่านะครับ2แควนะครับ ผู้ที่มาด้วยเรตติ้ง 1,489 นะครับ มาด้วยม้าเทียมนะครับของไฮยีน่านะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าซ้ายนะครับจังหวะนี้กินตัดเข้าไปครับนะครับจังหวะต่อไปเราโยกโคนขึ้นไปทางด้านปีกขวานะครับ โยกโคนขึ้นไปทางด้านปีกขวานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาขุนไปเก็บทางด้านขวานะครับ ก็ เดินคล้ายๆกับ ม้าโยงขวานะครับโคนเทียมเม็ดนะครับ ขุนวังนอกนะครับเป็นม้าซ้ายขุนวังนอกนะครับแต่ข้อเสียก็ต้องระวังนะครับโคนที่อยู่ตรงกลางของม้าซ้ายเนี่ย ในอนาคตก็อาจจะขาดได้นะครับ คู่ต่อสู้ก็ปู สามเบี้ยมาเหมือนกันนะครับก็ตั้งใจจะปูสี่เบี้ยเลยครับ ก็ตั้งใจที่จะ มาโจมตีทางด้านปีกซ้ายของไก่เก้าฟ้านะครับ จังหวะนี้ก็น่าจะต้องถอยนะครับถอยม้าก่อนนะครับ ถอยม้าไปรับนะครับ เรือด้านหลังของสีแดงเนี่ยของคู่ต่อสู้เนี่ย ยังไม่ได้ผูกโยงถึงกันนะครับถ้าเขาจิ้มขึ้นมานะครับเราจะเอาเบี้ยกิน เขาเอาเบี้ยตัวนอก กินเข้ามาเราจะเอาม้ากินเลยนะครับ เอาม้ากินเขากินเรือเราสิ ไม่ดีนะครับกินตัวนี้กินไปก่อนครับ ก็แค่คิดคร่าวๆนะครับเสริมเม็ดขึ้นไปถ้าเขาทิ่มใส่เม็ดเราก็คงต้องกินกันนะครับ กินกันแล้วก็โยกเม็ดขึ้นไปต่อเม็ดนะครับ แบบนี้ก็สวยงามตามท้องเรื่องครับไล่เม็ดเป็นหนึ่งทีเสริมเม็ดขึ้นไปนะครับ จังหวะต่อไปเอาเรือไปจับโคนนะครับเอาเรือทางด้านปีกซ้ายไปจับโคนนะครับ ก็ยกม้าขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งของม้าโยงซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ต่อสู้เสริมโคนครับเสริมโคนมาแล้ว จังหวะนี้ระเบิดเบี้ยทางด้านปีกขวาเลยนะครับ ก็เป็นการโจมตีนะครับกินเข้าไปครับ ก็พยายามเอาเปรียบนิดนึงครับเราได้แท่นถาวรแล้วนะครับแท่นของแท่นเม็ดนะครับ คู่ต่อสู้ไม่แน่ก็อาจจะโยนเม็ดขึ้นมานะครับ จังหวะต่อไปเดี๋ยว ดูก่อนนะครับว่าจะจังหวะไหนอ้าวโยนเม็ดมาจริงๆครับ ขยับขุนนะ ขยับขุนไปทางด้านปีกขวาหลังโคนครับน่าจะปลอดภัยที่สุดครับเราไม่รีบนะครับเม็ดมาเราไม่รีบเดี๋ยวเอาเรือมากดก่อนเอาเรือมากดก่อนดีกว่านะครับ <coughs> เอาเรือมากด เผื่อไซส์กันแล้วคนด้านหลังขาดหลบขุนแบบนี้ก็ ไปด้วยกันครับ ขอนำไปก่อนครับ คู่ต่อสู้คงตามนะครับขุน อยู่ตรงกันก็ ขุนอยู่ตรงกันก็คือตำแหน่งของขุนพึ่งใบบุญนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ขึ้นขุนมาเราก็จะเอาเรือมาประกบคู่นะครับเป็นเรือนกกระจิบเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องดูกันครับว่าท่านไฮยีน่านะครับ จังหวะนี้จะ เดินอะไรนะครับ เม็ดตัวนี้เราก็อาจจะกินนะครับในอนาคตแต่ไม่ใช่ตอนนี้ครับหลบขุนมาก็หุบเรือครับประกบคู่นะครับ ต่อไปก็สีแดงเดินครับคู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าเอาเรือมา support โคนครับจิ้มใส่โคนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเรือนะครับเอาเรือไปต่อทางด้านปีกขวาเราจะโจมตีทางด้านปีกขวาบ้างนะครับ ด้านในนี้ไม่มีปัญหาครับสบมยหอแล้วนะครับ เอาเรือกินเราเอาเรือกินนะครับถ้าคู่ต่อสู้เอาเรือมาต่อเราจะดันโคนขึ้นไปนะครับ โคนก้าวร้าวนะครับโคนก้าวร้าวนะครับแต่ทางด้านปีกขวานะครับ คู่ต่อสู้ก็คงต้องต่อครับต่อจริงๆครับดันโคนขึ้นไป นะครับ เราก็จะดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คู่ต่อสู้ก็ขยับขยายตัวหมากได้ลำบากนะครับโคนก็ติด1ตัวแล้วติดเบี้ยสูงแล้วนะครับเบี้ยสูงมรณะนะครับ เบี้ยแบบนี้ก็อันตรายนะครับ ทำให้ ตัวหมากของคู่ต่อสู้นะครับขยับขยายได้ลำบากนะครับ โคนของไก่เก้าฟ้าก็เลาะกำแพงขึ้นไปแล้วนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อนะครับ ถ้าม้านะครับม้าตัวร่างของที่อยู่ข้างโคนตัวล่างสุดของสีแดงนะครับขยับเมื่อไหร่นะครับจังหวะนั้นเราจะเอาเม็ดกินเม็ดนะครับ แล้วก็ปูเบี้ยขึ้นไป ได้เบี้ยคู่ทั้งคู่นะครับคู่ต่อสู้สีแดงก็ได้เบี้ยคู่แต่ไก่เก้าฟ้าก็ได้เบี้ยคู่แต่อยู่ในตำแหน่งของหน้าขุนนะครับ ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการรบนะครับจริงๆแล้วต้องอยู่ center นะครับ ตบม้าไปจริงๆครับจังหวะนี้เราก็ได้คิวนะครับถึงเวลาที่เราต้อง จัดการเม็ดนะครับสับก็ไป1ดอกแล้ว ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ ในอนาคตก็อาจจะดันโคนขึ้นไปมาจับยกม้าไปผูกก่อนครับนะครับ เพื่อ ไม่ให้มีปัญหาในอนาคตนะครับ ยกม้าขึ้นไปผูกครับ ยกม้ามาแบบนี้กินเลยไหม ตัดกำลังไป1ตัวนะครับก็โคนแรกม้าครับได้เปรียบสักหมากนะครับจังหวะนี้เราดันโคนขึ้นไปตรงๆนะครับตรงๆปักเข้าไป1ดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับคุณต้องหลบนะครับ หลบไปตำแหน่งไหนก็ช่างถ้า เราดันโคนกินเรือก็ได้นะครับ มันจะโหดไปไหมนะนะครับเนี่ยดันเรือกินโคนไม่เอาครับ นะครับให้โอกาสคู่ต่อสู้ครับหงายเบี้ยดีกว่านะครับ คู่ต่อสู้กินมาแล้วครับก็เอาเบี้ยกินเข้าไปนะครับ ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าก็เป็นต่อนะครับม้า1ตัวนะครับถอยคนมาผูกครับถอยคนมาผูก นะครับ ขยับขุนหนีนะครับโยกม้าขึ้นไป นะครับ ไปกันตามม้ามารุกเราด้วยนะครับ ก็มาดูกันว่า ไก่เก้าฟ้าไม่กินเรือของคู่ต่อสู้ แล้วจะ ปิดสกอร์ยังไงนะครับ จังหวะนี้ก็ขึ้นขุนก่อนครับ1ตานะครับป้องกันตารุกนะครับเผื่อเขา เอาเรือมาตัดม้านะครับ คู่ต่อสู้นะครับ แอบ กระพริบกระพริบนะครับเป็นจังหวะเหมือนกันนะครับคู่ต่อสู้จะเอายังไงครับท่านไฮยีน่านะครับ ขยับขุนแล้วก็เอาเรือไปเลยนะครับ เรือของเจ็ดเสร็จทุกรายนะครับเสร็จทุกรายนะครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะกินเบี้ยนะครับกินเบี้ยเบี้ยฝั่งนี้ให้กินครับนะครับจังหวะต่อไปเราก็ ดันเบี้ย ปิดทางเรือ ปิดทางเรือ ปิดทางเรือก็ดีนะครับเรือจะได้ไม่ต้องขยับนะครับ คู่ต่อสู้ยกม้ากลับมาครับถอยเม็ด มือไวนะครับถอยเบี้ยไงกลับมาเอาจริงๆแล้วเมื่อกี้ดันโคนขึ้นไปก็สวยนะครับ ไม่เป็นไรครับเดินไปแล้วนะครับ ก็มีว่ากันนะครับตอนนี้คู่ต่อสู้ก็ยังออกไม่ได้นะครับยังออกไม่ได้ ก็มีไอเดียว่าเดี๋ยวจะเอาม้านะครับ เอาม้ากินเบี้ย ม้ากินเบี้ยอ้าวไม่ทันได้กินแล้วนะครับ ก็ต้องโยกม้าหนีขึ้นไปครับนะครับ เอาเรือมาตัดม้าแล้วอย่างนี้เลยอ้าว เกี่ยวกินกันครับนะครับอ๋อหงายเบี้ยกะว่ามีเบี้ยมากกว่านะครับก็จะหงายเบี้ยริมอีกทีหนึ่งก็ไม่ว่ากันครับนะครับ จังหวะนี้ เอาไงดีนะครับ ชะล่าใจจะ ปิดสกอร์ได้ไหมเนี่ยนะครับโอ้โหชะล่าใจแบบนี้นะครับไก่เก้าฟ้านะครับประมาทไปนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็สงครามยังไม่จบนะครับ ก็ยังไม่ นับศพทหารนะครับจังหวะนี้ก็ เอาไงดีนะครับ เริ่มว้าวุ่นแล้วนะครับ ก็ เอาเบี้ยมาต่อเลยครับนะครับเบี้ยตัวนี้สึกเก่งเหลือเกินครับเอาม้าเข้ามากินนะครับ กินเบี้ยแล้วก็ยกโคนขึ้นไป เอาขุนขึ้นไปครับไม่ค่อยๆขยับขึ้นไปครับ ก็ม้าแรกม้าโคนแรกโคนคู่ต่อสู้ก็จะมีเบี้ยอ้าวจังหวะนี้มาไล่ก็เบี้ยหายสิครับนะครับ ขุนเข้าไปครับนะครับก็เวลาก็จวนตัวทั้งคู่นะครับไก่เก้าฟ้าก็เหลืออยู่ประมาณ4นาทีกว่าๆเกือบ5นะครับคู่ต่อสู้ก็เหลือไม่ถึงนาทีแล้วครับนะครับจังหวะนี้ก็กินครับนะครับ โยกโคนขึ้นไปครับโยกม้ามาตำแหน่งนี้ก็ม้า เอาไงดี เอาเรือมาผูกโคนไว้ก่อนนะครับ เอาโคนมาตอนนี้โคนฟรีนะครับลุกเข้าไป1ดอกแล้วก็กินโคนเข้าไปนะครับ จังหวะนี้นะครับ คู่ต่อสู้ก็โอ้โหแพ้ไปนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ รับชมนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ก็ comeback กลับมาได้อีกแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีนะครับพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ